สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาเก็บผัก อันนี้คือผักแป้น หรือว่าผักอะไรนะ กุ้ยช่าย จะเอาไปทำผักดอง นี่ค่ะ เดี๋ยวจะย้ายไปปลูกที่ใหม่อยู่ ตรงนี้เขาไม่เจอแดด งามเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน กุ้ยช่ายหรือผักแป้นนี่ ทางอีสานเขาเรียกผักแป้น เราก็จะทำผักดอง ตัดมาแล้วนี่ตัดไม่หมดแปลงนะ ตัดนิดเดียว เดี๋ยวทำลองชิมดูก่อน ถ้าอร่อยแล้วค่อยทำอีก อันนี้คือมะเขือ มะเขือขื่นก็ได้ อันนี้จะไม่ใช่มะเขือขื่น มะเขือตอแหลที่เขาสุก กรอบดี แล้วก็เอาแต่เปลือกเขาเหลืองๆ พอที่จะมีสีเหลืองแซมสีเขียว ให้ดูน่าอร่อย อันนี้ก็น้ำซาวข้าว ขยำด้วยเกลือรวมกัน เสร็จแล้วก็ใส่น้ำซาวข้าวเป็นอันว่าเสร็จเลย เดี๋ยวมาชมกัน นี่เสร็จแล้วค่ะทุกคน ผักดอง ผักกุ้ยช่ายดองหรือส้มผักแป้น อีกวันหนึ่งกินได้ค่ะ พรุ่งนี้กินได้แล้วค่ะ อร่อย